ไม่เด็กน้อยสิ
โอ้ยไผ่ขอน้อยนี่
เด็กน้อย
เด็กน้อย
เด็กน้อยรอทางครับเลย
ครับนี่ก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับของช่องเกียรตินำกินนะครับพี่น้องช่องน้อยๆช่องเล็กๆค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปนะครับ
เอามาเบาอยู่ไหน ไอ้ คนส่งมาเบาอยู่ ระวังมัน
เบื้องหลังการถ่ายทำเมื่อคืน
รอทางกันเด็กน้อยจะไก่ได้
พากันไปการป่านะครับได้ปลาข้อมา 4ตัวก็เลยเอามาเฮ็ดต้มส้มผมว่าต้มแปะซะอย่างนี้ผมกลัวจักนะครับก็เลย
ถ้าสร้างคอนเทนต์ลง TikTok นะ อย่าอุบัติเหตุบัด เดี๋ยวเห็นรถเล่นออกมาเลยเนาะ
นี่ก็พักพวกทีมงานนะครับไอ้น้อง
เห็นรถใหญ่มาเลียดลัดล่ะ
นะครับ มา ถ่ายทำนำกันแล้วก็ซุ่มแซวกันมานั่งกิน เรากินเบียร์กันจักหน่อยนะครับพี่น้องตามภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ครับนี่ก็พี่เกียรตินะครับหรือว่าเจ้าของช่องเกียรติน้ำกินกำลังเซตกล้องอยู่ครับพี่น้อง ว่าเป็นง่ายๆนะครับเพื่อจะได้คลิปคลิปนึงออกมานี่
เช็ดนะได้เราตัง
คนเบิ้งครับว่าโอ้ยอหย่างท่าอหย่างมานี่เพื่อจะได้แต่ละอันนี่รายละเอียดต้องเก็บนะครับยิบย่อยนะครับ นี่แหละครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่วยกันครับดันๆกันบ้านเฮา ครับนี่พี่อะนะครับนี่พี่อะเป็นพ่อครัวนะครับ
แล้วมึงเข้ามึงมามาภาษา
ของ โปรเจกต์วันนี้นะครับของ รายการถ่ายทำของวันนี้นะครับ เฮ็ดอย่างก็อันนี้ต้มอย่างก็
แกงส้มครับ
แกงส้มปลาช่อนนานะครับ
ครับแกงส้มใส่สมุนไพร
อันนี้ที่
ไหวผงสุรส
ใส่ผงชูรสผงเกี๊ยวผงชูรสอยู่
วัตถุดิบนะครับ นี่คืออุปกรณ์เบื้องหลังนะครับนี่คือตากล้องนะครับจานแคท เบื้องครับสังเกต จนได้เป็นสปอนเซอร์นะครับกินหลายกินน้อยไปหน่อยพี่น้องขึ้นเบื้องเอาเท่านั้นแหละ
โอ้ย
อันนี้ก็คือ เบื้องหลังนะครับอันนี้ผู้ใดอันนี้
อ๋อกูขึ้นบอกคอไหมยัง
นี่ เจ้าของช่องใช้กล้องนะครับ
บ่
กล้อง
Canon L50 ครับผม
Canon L50 นะครับ
M50
M50 นะครับตัวนั้นเนี่ยนะครับตัวนั้นที่จานแคทนะ
กูขึ้นบอกคอไหมยัง ว่ายัง กูขึ้นบอกคออะไร
DJI Osmo Action
DJI S โอเคครับ
นอกกันเลย
นอกสี
คุณบอกพ่อบอก
ถือว่า
นอกสี
option Accessory จะเต็มนะครับเพื่องานนี้คือ
อ๋อนั่นก็บอกชอบดิ
จะเต็ม
ช่องน้อยๆช่องเล็กๆนะครับ
ช่องน้อยแต่ไม่ผ่านสักเทื่อโอ้
ครับ
ปักหมุดไม่แล้ว
ผ่านจากเทื่อ
ก็ช่วยๆกันดันนะครับ
เว้ย
คุณหน้าเลือกได้ตัวนี้
ได้เติบโตไปด้วยกันนะครับพี่น้อง
ปักหมุดไม่แล้ว
ขอบคุณครับที่ชมครับผม
วางมังเหล่า
เออได้อยู่
อันนี้
ช่วงนี้บ่ รายการดูดอก
เดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวนี้เลย
โอเคเราเช็คเพื่อน
ใส่ส้มดีเลย
อย่างปลุกกันมาตั้งแต่6 โมงมาตัดผมให้เนี่ย
แสบบ่แสบเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยจนได้เลียนิ้ว
จะไป7 โมงเนาะ
เขาแสดงว่าหาข้ามมัน
ต้องเนี่ยว่าแม่สอง
ครับอันนี้บรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบ่แม่นมาซุมแซวอีหยังกันนะครับเป็นบรรยากาศการถ่ายทำ คลิปนะครับของช่องเกียรตินำกินนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันหยุดก็เลยได้มา พบปะสังสรรค์กันก็เลยเฮ็ดคลิปนะครับลงช่อง YouTube นะครับช่องเล็กๆนะครับดันๆช่วยกันนะครับช่องเกียรตินำกินนะครับจึงไหนก็จะลืมช่อง Notmoderndog Story นะครับ ช่วยกันดันนะครับพี่น้อง
อย่าลืมเพจนะครับ อาอิเล็กทริกครับ
อิเล็กทริกครับติดตั้งระบบไฟฟ้าโรงงานนะครับ ทำได้ทุกอย่างครับระบบไฟฟ้า
ลอยก็ได้ครับ
ฮอตไฟในดวง
โอ้โหธรรมดานะครับ
อย่าลืมครับอย่าลืมครับอันยองของแรกของดีของถูก
ต่อ โอเคครับสปอนเซอร์เราก็มาครับตอนนี้ร้านอันยองกินปีนี้จ่ายปีหน้านะครับพี่น้อง
เอามา
ถูกใจให้ฟรี
ผ่าน ผ่านผ่านเลยผ่านเลย
โอเคครับผม
ผ่านเลยอย่ายองนี่
นี่แหละครับพี่น้องกันซุมแซวครับญาติพี่น้องไอ้น้อง
จะปีงบประมาณ65 ครับ
กัน
ม
คุณจ่ายี
ต้องลาดยางอยู่ไหน
แม่นบอกครับติดต่อได้ครับผู้ใดมียางดีราคาดีนะครับติดต่อพี่ตองกันยางได้นะครับโอ้อยู่นี่มีครบหมดเลยครับตอนนี้นะ
ถ้าอยากนัดคิวมีพิเศษนะต้องลาดยาง
โอเคติดต่อได้ครับผม
ที่เสียการเสียงานก็ย้อนมานี่
มึงโปรโมทพยาบาลนี้
ครับนี่ก็พี่เกียรติหรือว่าเจ้าของช่องเกียรติกินเป็นเซตกล้องเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็อีกประมาณสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยว จะถ่ายทำต่อนะครับผมก็จะได้ตัดภาพไปว่าผมเป็นการถ่ายไอ้เบื้องหลังนะครับก็จะได้คลิปแต่ละคลิปออกมานี่มันบ่เป็นธรรมดาพี่น้อง
เดี๋ยวเราเนาะ
บ้าบอก
ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับจังไหนกันนะกดไลค์กดแชร์นะครับ
กินซะ
หรือว่าเข้าไปติดตามในช่องเกียรตินำกินนะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้ครับเกียรตินำกินนะครับ
จะไทยก็ได้
ได้
เกียรตินำกินภาษาไทยก็ได้ช่องบ้านคำเตยเฮานะครับ
ครับผม
ดันๆช่วยกันครับผม
ใช่วันนี้ขึ้นขนาดวะ
บอกพอดีเลยบอก
พอดีคักเลย
นี่ครับพี่ในครับ หิวข้าวแห้งครับพี่น้อง
โอเคเลยป่ะนี่ เฮิร์นเห่าเฮิร์นเห่าซื้อ เฮิร์นเห่า
เงินเขาซื้อ โอเคครับ ตอนนี้ได้ที่หรือเปล่าครับ
ครับ
คนได้
กลมกล่อมครับ
อันนี้คือเท้าซื้อบ่เมาได้ที่
ลองชิม
เฮิร์นเห่าซื้อ
ไฮบาสตา โอ้ไปวัดไปวาเลยล่ะคือบอกว่าบาสตาดูหน้าตาที่คือเกาหลีขึ้นจังเลย วัดใดก็ได้ วัด เดี๋ยวนี้แหละ
วัดเนื้อบ่
พอได้การแล้วปรุงเลย
อืม
พอดีกินข้าวแรงตอน4 โมงกินข้าว แรงกับส่ง6 ทุ่มหมดนี่
เออ เขาเลยตื่นมาทัน
แล้วก็เมื่อได้ท่านี่เลย
ฝ่ามือ
เมื่อกี้นี่คือมันคือเจงแหละจะ
มือฟ้าบ่ ไปฮะฝ่ามือบ่
ไปยัง
ไอทุนทวน
อายทวน เรียกว่าอายทวน วอไทยดูหาวอไทยเปไทยดู
ระอุระอุ มันแบบละอุ
ง่ายกุนกุน
ไปติ๊ก
บ้านเราอายคนทวน
โอ้พักมาเดี๋ยวลงให้มันสุกหน่อย
โอเคเนาะหมดท่วมเลยนี่
โอเคโอเค
โอเคบ่อันนั้นไม่ยังนะ ปลาบ่บ่มีบ่
ผมมี
โอเคจ้ะ ลาดเลย
โรยหน้าครับผม
ผมชอบลาดเนาะ
โอ้ยหัวครับขับโคดอกอันนี้โห
ครับครับวันนี้
จุ่มเอาไว้จาก2 วันครับ
ให้พักวันศุกร์บ่แล้วค่อยเอาพักลงจะไร
บ่อันนี้แหละให้มันสลดนะ
ให้มันหดหูเนี่ยมันสลดแต่มันหดหู
สลด
สลด
ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้ามีก็ ไอ
ต้มแปะซะปลาช่อนนะครับที่เป็นการเมื่อคืนนี้นะครับกับ
ทอดไข่ไอ้
เกียรติ
ทอดไข่นะ
ไอติ้งนะครับเพราะว่าสุดยอดฝีมือครับเมื่อคืนนี้แอดเวนเจอร์นะครับ3 คนถือว่าโอเคประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ปลามาเฮ็ด ลงคลิปลงช่องเพื่อนวันนี้นะครับก็
เป็น
ช่องเล็กๆนะครับ ก็เดินไปทีละ929ก็ช่วยสนับสนุนกันมีอย่างดีๆก็
ครับ
เบิ้ง
ล้วนๆครับ ไม่มีแป้งครับ
ครับผม
กินน้ำกันผมกินน้ำกัน
ครับมาเลยครับกินน้ำกันครับพี่น้อง ต้มแปะซะปลาช่อนนานะครับพี่น้องก็มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ การคอมเมนต์การให้กำลังใจนะครับ
โผล่ขึ้นมาครับ
โอเคบอก
ป๊าดพี่น้อง
ที่เราบอก
ยังไม่ได้ชิมครับ
เสียหมูเสียหมู
นี่ครับป้าพี่คุณนะบอกว่าไง
ลองมือเนาะ
เอาจะคำมันก้อนเมื่อกี้ผมว่าซิลาแล้วครับเห็นภาพ
เสียหมูแม่หมูเสีย
เด็กเลยมานั่งพีจังวะ
สังเกตครับสังเกตไป
เสียหมูต้นใหญ่นี่
เอาสาวเดี๋ยวนั่งนี่จะนั่งไกลกระเบิดแล้วนั่งเลย
โอ้ย
พี่น้อง แซ่บครับ เอาครับแอดมินขอกินก่อนครับเดี๋ยวสิบทันเพื่อนครับมื้อนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย จะไก่ตลาดนัดนี่ โอเคเนาะ
ครับนี่คือกำลังเป็นช็อตสุดท้ายนะครับ คือเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วเหลือแต่กินนะครับแต่ก็สิเอาไฮไลท์มันนะครับ อันนี้ก็กำลังตั้งกล้อง Canon นะครับ
มันต้องเส้นถือเหล้าไป
ตัวนั้น GoPro นะครับ GoPro ก็คือเอาหลายฉากเอาหลายมุมนะครับพี่น้องแล้วก็มาตัดต่อรวมกันนะครับ
ไป เข้ามา
ไม่ต้องมาอีก
ต้องเข้าไป อะไรต้อง
มันเห็นแต่หัวเข้าแล้ว
มาเลยไหม
กินเดี๋ยวนี้มันยังดื้อๆหน่อยยาเฮ้ย
มันไม่ให้เป็นพระเอกมิวสิกดิ
นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ การถ่ายทำคลิป ช่องเกียรติน้ำกินนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆรายการ วันหยุดนะครับ ก็มีเมนูกินอันนั้นกินอันนี้นะครับก็ถ่ายทำแล้วก็เอามาลงคลิปลง YouTube นะครับพากันทำช่อง YouTube ใหม่ๆ จะได้ก็ ช่วยสนับสนุนนะครับ ช่องเกียรติน้ำกิน แล้วก็ช่อง Notmoderndog Story นะครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปนะครับพี่น้อง
ผม
เห็นเนาะมันอยู่เนาะ
เอานี่กินไหมกินไหม
เอาไป มันต้องเจอกันมันต้องได้หมด
ไก่มันไม่คุณน้อยอยู่เนาะ
โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย แซ่บครับแซ่บ
เล่นตรงนี้
เหมือนเกลือบ่
บ้า
โอ้หลายคนนะครับ
เพชรสังคงเกลืออันบ้านนั้นนกพยุงแท้นี่
โอเคบ่เห็นนะเคยเห็นแล้วก็จะบอกเคยเห็นแล้ว มีพริกแกง แล้วก็ข้าว
แกงใส่ข้าวแล้วก็ไปทอด
ยากส่วนที่ปั้นปั้นแล้วแบบน้ำมันมันต้องไหล
ปั้นมันยังหมายถึงว่า พริกแกงของคือเขานะ
ที่นั่นมันคือเขา
เรียกว่า ข้าวทอด
ใส่น้ำมันหอยบ่
นึกว่าไส้หอยล่า
หอยต้นปีไม่ได้นะครับ
อันนี้เดี๋ยวตัดเองนี่
เออ ผ่านแล้ว
เราคิดว่าทุก
เจ้าว่า
นี้
ใส่น้ำมันหอย
คนในโลกดูเราอยู่ ประมาณ 80,000 ล้านคน
แต่แซ่บแล้วนี่ เบิ่งครับ คุณนะ
เป็นรวย
แซ่บ